สวัสดีครับ หายไปหลายวันเพราะว่ามั่วอยู่กับคันนี้ฮะ แล้วก็ ไอตัว ขนำ หรือเถียงนาเนี่ยฮะ เอ่อนี่มันเป็นดรีมท้ายมนนะ ผมว่าผมเคยทำคลิปไปบ้างแล้วสำหรับดรีมท้ายมนของผม ก็มันเป็น มันเป็นรถที่ได้มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ แม่แกซื้อมาพร้อมกับพ่วงเนี่ย แล้วเขาก็จะมีหลังคา มีหลังคาเรียบร้อยนะครับ พี่แดงแกบอกว่าพ่วงเนี่ย มันเป็นพ่วง ที่ ที่เขาทำให้ผู้ประสบภัยสึนามินะครับ มันจะทำด้วยเหล็กป้องอ้อย เหล็กข้ออ้อยนะครับ เขาทำให้พวก ผู้ประสบภัยสึนามิ เพราะฝั่งที่ผมอยู่เนี่ย เขาจะใช้รถพ่วงอย่างนี้กันเยอะนะครับ มันคือในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะไปสวนไปทะเลออกเรือนะครับ เป็นรถขนอุปกรณ์ของเขาแล้วก็พวกแม่ค้าแม่ขายนะครับ ช่วงนั้นก็สึนามิมาก็ก็หลังจากสึนามิ ไปมันก็จะมีการค้าขายมีกลุ่มคน มีกลุ่มคนเข้ามาช่วยเหลือ มีกลุ่มคนจะอยู่กันเป็นกลุ่มตามศูนย์ช่วยเหลือต่างๆนะครับ รวมกันอยู่ ก็จะมีบรรดาแม่ค้าพวกนี้ที่เขาเป็นแม่ค้าเก่าอะไรเงี้ยก็จะมีผู้ช่วยเหลือเขาก็จะมานะครับ แล้วก็มาช่วยทำรถให้นะครับ เป็นรถพ่วงให้นะครับ แล้วก็ บางส่วนก็จะเป็นคนออกพ่วงให้ บางส่วนก็จะเป็นคนออกรถให้ แต่บางบางกลุ่มคนบางกลุ่มที่เข้ามาช่วยก็จะให้ทั้งรถทั้งทั้งพ่วงนะครับ แต่ก็ มีหลายมีหลายหลายหลายคณะหลายกลุ่มที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าพ่วงเนี้ย พี่แดงแกบอกว่าเป็นพ่วง พ่วงที่เขาให้กับผู้ประสบภัยสึนามิ แต่ผม ผมก็อยู่ในช่วงจังหวะนั้นเหมือนกันนะ <laughs> แต่ผมไม่ได้อย่างนี้นะ เพราะว่าผมเป็นคนโสดตัวคนเดียว แล้วก็ ทำงานใน ใน ออฟฟิศทัวร์ในบริษัททัวร์นะครับ ก็ไม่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 ได้มีส่วนอย่างนี้ แล้วก็ ไม่ค่อยได้เจอ คือไม่ทราบเลยว่าตัวเนี้ยเป็นพ่วงที่เขาช่วยช่วยสึนามินะครับ ไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องเลย เพราะว่าเราก็ไป ตามกับ volunteer ที่มาจากต่างประเทศที่ในหัวผมเขาทำ contact ไว้ ก็ต้องช่วยเขาพาไปนู่นไปนี่ แล้วก็ไป ตามผลอะไรต่างๆนะครับอ่ะเข้ามาเข้าเรื่อง นะครับ นี่มา เข้าเรื่องเลยก็คือดรีมตัวเนี้ย อาการของผมนะดรีมตัวเนี้ย ทีแรกผมก็ขี่ขี่ ทำเสร็จกับพี่แดงนี่แหละบทว่าบทอะไรก็ขี่ ก็ไม่ได้ขี่ก็จอดทิ้งไว้ แต่วันไหนจะขี่ก็ขึ้นเขาไปก็ลงมาได้ ไปขนหมาก ไปขนหมากขนอะไรบนเขาก็ก็ได้ปกติ แต่ว่าควันมันจะดำดำเหมือน มีดหม้อ หรือว่าดำเหมือน เหมือน เหมือนไอ้ก้นหม้อที่ใช้ฟืน นะมันจะดำผงๆแบบนั้นเลย ที่ปลายท่อเนี่ย เนี่ยที่ปลายท่อเนี่ยแล้วก็จะมีควันดำออกมาควันดำออกมาเป็นดำแบบผงถ่านที่ติดอยู่กับก้นหม้อที่ใช้ฟืนนะครับ ดำแบบนั้นแล้วก็ที่หัวเทียนก็จะมีอาการดำแบบนั้นเหมือนกันดำแห้งนะดำแห้งๆเป็นผงฝุ่นเลยนะ ทีนี้ อาการที่มันหนักที่สุดคือพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย หัวเทียนเนี่ย สิ้นอายุไขไปเลยไม่มีแสงออกสักนิดเลยต่อให้เป็นหัวเทียนใหม่ก็ช่างจะไม่มีแสงออกเลยแล้วก็จะมีดำๆเขม่าดำๆอยู่ที่หัวเทียนนะครับแล้วก็ ตายไปเลยใช้ไม่ได้นะหัวนั้นถึงจะซื้อมาใหม่ก็ใช้ไม่ได้นะครับทุบแก้วก็ใช้ไม่ได้นะครับทีนี้ ผมก็เลยคุยกับพี่แดงเมื่อเมื่อสักเมื่อเมื่อวานเมื่อวานผมเมื่อวานซืนผมคุยกับพี่แดงว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูกพี่ของผมมันเป็นแบบเนี้ยผมสงสัยว่าวาล์วรั่ว ผมสงสัยว่าวาล์วรั่ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมใช้คาบูของ ของเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะผมใช้คาบูของเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตัวไฟฟ้าที่มันมีแจ็คไฟฟ้าผมใช้ตัวนั้นผมก็เข้าใจว่า น้ำมันผม จะหนาไปแต่ผมเคยเจอกรณีน้ำมันหนาเนี่ยหัวเทียนบอดเพราะน้ำมันหนาเนี่ย ที่หัวเทียนมันมีดำจริงครับมีเขม่าดำแต่มันจะมีน้ำมันปนด้วยใช่ไหมมันจะเหนียวเหนียวมีน้ำมันปนด้วยแต่อันนี้แห้งโขลกเลยนะครับพี่แดงก็เลยบอกว่า ควันออกปลายท่อดำใช่ไหมใช่ผมบอกใช่แกบอกว่าน่าจะเป็นยางตีนวาล์วรั่ว นะครับแกบอกอย่างนั้น ผมก็เลยมาลื้อออกเมื่อวานลื้อแล้วก็เช็ควาล์วใหม่แล้วก็เปลี่ยนยางตีนวาล์วออกไปนะครับประกอบเข้าไปใช้คาบูลูกเดิมนะซึ่งคาบูลูกเนี้ย มันก็จะมีผลอยู่มันก็ไม่เนียนเหมือนของมันเองใช่ไหมเพราะว่าน้ำมันมันหนา ผมก็พอเข้าใจอยู่ทีนี้ก็เอามาทำทำเสร็จ ก็ขี่ดูนะครับแล้วผลก็ได้อย่างเงี้ยครับ ผลที่ได้คือหัวเทียนดำนะครับ เห็นไหม จริงๆแล้วมันต้องเป็นไหม้สีน้ำตาลใช่ไหมคือการเผาไหม้ที่สมบูรณ์แต่นี่มันดำพอมันดำแล้วมันมีน้ำมันด้วยนะครับมันมีน้ำมันด้วยก็แสดงว่าคาบูตัวเนี้ยให้น้ำมันหนาไปนมหนูมันเยอะไปนะครับมันหนาแต่ควันดำตรงนั้นหายควันดำที่ปลายท่อหายนะครับแล้วก็คราบเขม่าเนี่ยแทนที่จะไม่มีน้ำมันเหนียวมันก็กลายเป็นว่ามีน้ำมันเหนียวแสดงว่า อ่าตอนเนี้ยผมแก้ไขก็คือผมต้องเปลี่ยนคาบูตัวเนี้ยซึ่งเป็นของเว็บหนึ่งร้อยยี่สิบห้าออกเพราะน้ำมันมันหนาหรือไม่ผมก็ไปเปลี่ยนนมหนูนะครับแต่ว่าอาการควันดำออกท่อนะครับแล้วก็มีคราบเขม่าแห้งที่หัวเทียนแล้วก็กินหัวเทียนหายไปครับนะครับสรุปก็คือถ้ามีควันดำออกปลายท่อนะครับมีควันดำออกปลายท่อมีคราบเขม่าที่หัวเทียนดำแห้งๆนะครับแล้วก็กินหัวเทียนแทบจะเป็นวันต่อหัวเลยนะหนึ่งวันหนึ่งหัวหรือสองวันหนึ่งหัวก็แล้วแต่นะครับก็ สิ่งแรก ผมแก้ไขได้ก็คือ นี่แหละครับยางตีนวาล์วนะครับ เมื่อถอดถอดวาล์วถอดหัวสูบออกมาแล้วเนี่ย ควรจะเช็ควาล์วด้วยรั่วไม่รั่วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางตีนวาล์วใหม่เพราะว่ารถมันนานและยางตีนวาล์วรั่ว แล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นที่เรื่องของคาร์บูเรเตอร์การให้น้ำมันนะครับ การให้น้ำมันแต่จริง ๆ แล้วสำหรับผมผมว่าถ้าน้ำมันหนาเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวเหมือนตอนนี้นะครับ มันจะเป็นแบบตอนนี้ แต่ถ้ามันไม่เหนียวมันดำแต่แห้งเนี่ย ผมว่าน่าจะมาจากยางตีนวาล์วเหมือนที่ผมโดนมานี่แหละครับ เอาไว้เป็น case study นะครับ เอาไว้เอาไว้เป็น case study เผื่อใครเจอกรณีอย่างผมก็ลองลองดูอย่างตอนเนี้ย ไอตัว Smash ของผมอะเครื่อง Smash นะก็มีอาการนี้เหมือนกัน แต่มันยังไม่กินหัวเทียนนะครับ ก็เดี๋ยวถอดหัวเทียนมาดูมันก็ดำแห้งๆแบบนี้กัน แต่ยังไม่มีอาการกินหัวเทียนหนักเหมือนคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องลองเปลี่ยน หาหาประเก็นมันได้ก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนยางตีนวาล์วดูอีกทีอ่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ เอาไว้เป็น case study ครับสำหรับวิดีโอนี้